สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกับพิมพ์แล้วกระเป๋าป้า 2015 นะคะต้องบอกว่าใบนี้ รักมากนะแต่แบบออกแนวลูกเมียน้อยถูกลืมนะคะครั้งที่แล้วที่ทำบัลลี่ดีออชาแนลอะไรพวกนี้ปรากฏว่าลืมหยิบเขาออกมานะคะคือแบบว่าเก็บดีเกินไปพิมเป็นประเภทพอหลังจากที่ใช้เสร็จแล้วเนี่ยมักจะเอากระเป๋าเก็บในถุงผ้าแบบนี้ค่ะแล้วก็ใส่ไว้ในกล่องอย่างดีกลัวฝุ่นกลัวอะไรนี้ด้วยนะเลยลืมหยิบเขาออกมานะคะวันนี้ก็เลยแบบ แก้เกมเอามาใหม่นะคะล้างตานะคะจะเป็นแบรนด์ที่ชื่อว่า Loewe นะคะ Loewe เป็นแบรนด์ของประเทศสเปนนะคะมาดริด1846นะคะใบนี้เนี่ยเป็นใบที่พิมชอบมากเพราะใช้ง่ายถือสะดวกไม่ต้องระวังอะไรเลยนะคะคือมันจะเป็นกระเป๋าแบบอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไร bowling bag อะไรอย่างงี้ไหมใช่ไหม bowling มันต้องโค้งอีกหน่อยหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่คือแบบพอตอนแรกพิมเห็นพิมก็แบบไม่แน่ใจจะได้หรอสีแบบนี้อะไรแบบนี้นะคะจะถือรอดไหมแล้วมันก็ไม่ใช่รุ่นที่แบบว่ารุ่นยอดนิยมคือไอ้รุ่นที่มันเป็นแบบมีลายๆตรงขอบๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ดูเป็นทรงมากกว่านี้คือจริงๆแล้วพิมก็ชอบนะรุ่นนั้นนะแต่พอมีรุ่นนี้มันถือปุ๊บก็รู้สึกเอ้ยโอเคเลยนะมันแบบกระทัดรัดดีนะคะแล้วก็สามารถที่จะถือไปได้ไหนต่อไหนทุกสถานการณ์นะคะแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นซิปข้างบนแบบนี้เดี๋ยวพิมเปิดให้ดูปกติพิมก็จะยัดกระดาษไว้อย่างนี้นะคะใบนี้เนี่ย เป็นอีกหนึ่งใบที่ซื้อต่อมือสองมานะคะแต่อันนี้เนี่ยเป็นการซื้อต่อมือสองจากเพื่อนที่รู้จักกันเลยนะคะก็คือเป็นเพื่อน blogger ด้วยกันนะคะเขาเห็นว่าพิมแบบมีวันหนึ่งใส่ชุดที่เป็นสีแบบนี้เลยอ่ะเขาก็เลยเห็นเอ๊ะสงสัยป้าจะชอบสีแนวนี้เขาก็เลยถามป้าป้าอยากได้เป๋าแบบลักษณะแบบนี้ที่มันเป็นสีอย่างนี้เลยไหมพิมก็เลยเขาก็เปิดรูปให้ดูพิมก็แบบเออน่ารักดีเนอะก็เลยนัดดูของอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จ่ายตังค์กันนะคะใบนี้เนี่ยต้องบอกว่าได้มาในราคาที่แบบว่าเขา เพื่อนพิมคนนี้คงซื้อมาสักพักหนึ่งแล้วพอหลังจากใช้อาจจะไม่ถูกใจอะค่ะแล้วก็ขี้เกียจที่จะเก็บเพราะว่ากระเป๋าใบหนึ่งเนี่ยมันต้องมีที่เก็บมันต้องมีที่ให้เขาอยู่อะไรเงี้ยแล้วแบบเนี้ยมันก็ต้องมีที่ตั้ง <laughs> นะถ้าเกิดเป็นคนที่แบบมีกระเป๋าเยอะอยู่แล้วเงี้ยค่ะอาจจะไม่มีที่เก็บอะไรเนี้ยนะเขาก็เลยคิดว่าปล่อยไปเถอะที่ราคาที่แบบเขารับได้เราก็ happy อะไรเงี้ยนะคะพิมก็เลยได้ใบนี้มารู้สึกจะ 16,000ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ 16,000 16,000 บาทนะคะซึ่งสำหรับพิมถือว่าเป็นราคาที่ดีมากแล้วก็เนื่องจากว่าเราใช้เขาเต็มที่สมบุกสมบันในช่วงที่ได้ใช้นะมันแบบโอเคสุดๆนะคะก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะคืออย่างที่คุณเห็นคือหูมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับเอาตรงเนี้ยมาเสียบหนังตรงนี้ไว้อย่างเงี้ยค่ะแต่เขาเย็บปิดนะมันทำท่าเหมือนกับว่ามันแค่เสียบเอาไว้ใช่ไหมแต่มันขยับไม่ได้นะคะตรงเนี้ยก็คือจะเป็นสี่หูแบบนี้นะคะด้านหน้าด้านหลังตรงด้านหน้าเนี่ยก็จะมีแบบว่าสแตมป์หนังนะคะเป็นลายโลโก้ของเขารูปมงกุฎแล้วเขียน Loewe มาดริดแล้วก็ปีนะคะ นี่ด้านข้างนะแต่ว่ามันสามารถที่จะแบบเวลาถือเนี่ยมันสามารถจะหนีบนะแล้วก็หนีบเขาอย่างนี้ได้เลยคือปลอดภัยมากถือไปไหนไม่ต้องกลัวนะคะแล้วก็ด้านหลังจะเป็นเรียบๆนะคะส่วนด้านบนตรงนี้นะคะจะเป็น ปากเปิดกว้างใหญ่มาก ใครที่เป็นประเภทแบบหาของอะไรไม่เจอนะคะใบนี้เหมาะกับคุณมากๆเพราะเปิดเข้ามาข้างในแล้วแบบกว้างนะคะเป็นช่องใหญ่ช่องเดียวอย่างนี้เลยแล้วก็จะมีช่องเล็กที่เป็นช่องแปะอย่างนี้นะคะให้หนึ่งช่องก็อย่างเช่นของพิมเนี่ยจะใส่พวก บัตร BTS บัตรอะไรอย่างนี้ทั้งหลายนะคะบัตรปีของคอนโดแล้วก็ตอนที่ได้กระเป๋ามาเนี่ยเขามีที่มันเป็นใบอย่างเงี้ยค่ะมาให้ด้วยนะ คืออุ้ย ไม่ได้มีอะไรมากมายก็คือแบบว่าแค่เป็น เนี่ยเป็นเล่มของ Loewe เขาอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็แบบมี reference number ต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยว่ามาจากช็อปแท้จริงนะคะพิมเองก็เลยก็น่ารักดีเหมือนกันก็เลยเอาไอ้นี่ค่ะซองที่ใส่บัตร ATM ใส่เอาไว้นะมันจะได้ไม่แบบกระเด็นออกจากกันนะคะข้างในเนี่ยพิมก็ชอบด้วยที่ว่ามันเป็นสีแบบเลือดหมูอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้มันไม่เลอะง่ายพิมใช้มาแล้วเป็นปีนะก็ยังไม่ เลอะอะไรเลยแล้วปกติเป็นคนที่ยัดของเยอะมากโดยเฉพาะยิ่งเวลาใช้ใบนี้เนี่ยเหมือนกับฟรีสไตล์นะคะปกติใช้กระเป๋าที่ค่อนข้างจะใบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยพอมาเจอใบนี้ <laughs> ยัดเต็มที่เลยนะคะสำหรับด้านในนะคะตรงที่มันเป็นไอช่องที่เป็นช่องแปะที่บอกเนี่ยมันก็จะมีขอบนะคะที่เป็นขอบสีเดียวกับหนังด้านนอกแล้วก็มีแบบเป็นป้ายโลโก้ด้านในแบบนี้ เนี่ยค่ะเป็นกระเป๋าที่แบบเข้าใจง่ายเลยง่ายสำหรับตรงซิปเนี่ยนะคะจะเป็นซิปสีทองแล้วก็จะมีเนี่ย แปะตรงนี้ให้จับนิดนึงเป็นหนังเวลาที่รูดเดี๋ยวจะได้จับตรงนี้ใช่ไหมจับตรงนี้แล้วก็รูดง่ายนะคะโดยที่ซิปเนี่ยมีสองข้างสามารถที่จะจับสองข้างรูดมาเจอกันตรงกลางแบบนี้ได้เลย นี่ แข็งแรงนะคะแข็งแรงทีเดียวแล้วก็สำหรับตรงก้นนะคะมีขา ตั้งด้วย4จุดเป็นสีทองนะคะก็คือสีเดียวกันกับของซิปนั่นเอง ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยแล้วก็ตรงสำหรับเจ้าหูเนี่ยนะคะพิมพ์ชอบตรงที่ว่า ตรงช่วงเนี้ยหูมันเนี่ยมันจะเป็นเส้นใหญ่ๆใช่ป่ะแต่พอขึ้นมาแล้วตรงเนี้ยค่ะเขารวบครึ่งอ่ะมันจนมันเหลือเล็กประมาณอย่างเงี้ยมันทำให้เวลาที่ถืออะค่ะอยู่ในมืออย่างเงี้ยมันไม่ใหญ่เกินไปแล้วรู้สึกว่าถือแล้วสบายมือเพราะว่าด้านนอกของตรงสายเนี่ยนะคะเขาเอาด้านที่เป็นด้านโค้งออกทั้งสองด้านเวลาถ้าเราถืออย่างเงี้ยมันก็จะไม่กดมือนะคะสบายแล้วก็เวลาขึ้นไหล่นะคะระยะพอดีมากๆแบบนี้ค่ะนี่ตรงจักแร้พอดีเลยแบบนี้นะคะนี่ ก็เรียกว่าแล้วแต่ส่วนสูงนะของใครของมันของพิมพ์ก็เรียกว่าอยู่ตรงช่วงแบบขอบล่างอยู่ตรงเอวพอดีนะคะอย่างนี้ สำหรับสีสันพิมเองตอนแรกดูแล้วก็คิดว่าโอ้มันน่าจะใช้ยากเนอะเพราะว่าแบบมันเป็นสีส้มออกแนวค่อนข้างสดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอใช้เขาไปไปมามาไม่ได้หมายความว่าสีเขาไปโดนดูดติดอะไรอย่างงี้มานะแต่พอใช้ไปมาพอดูมาดูไปเอ๊ะมันออกแนวจะเหมือนกับเป็นสีอิฐก็ได้อะไรอย่างงี้เนี่ยนะคะก็ค่อนข้างเรียบร้อยวันนั้นเอาไปถือกับยายยายบอกว่าใบนี้ฉันก็ถือได้นะ <laughs> คือขนาดคุณผู้หญิงอายุ60นะคะยังรู้สึกว่าใบนี้ฉันก็ถือได้ทำให้เกิดความสดใสในชีวิตอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะก็ถือว่าดีเลยนะใบนี้ก็ ลองดูค่ะพิมพ์วันนั้นพิมพ์เข้าไปเดินดูในช็อปเลยเว้นะเขามีรุ่นใหม่รุ่นอะไรอย่างเงี้ยหลายๆรุ่นที่แบบดูแบบสวยน่าสนใจแล้วก็กระเป๋าเขาไม่ได้แบบว่าโอ้โหใช้ยากอะค่ะคือมันจะมีรุ่นที่เป็นแบบเนี้ยคือประเภทที่แบบ ถือง่ายๆได้ทุกวันไปเดินไหนๆไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวว่าใครจะมากระชากไปเพราะมันจริงแล้วมันพูดตรงดูไม่ค่อยออกว่ามันเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันดูแบบธรรมดาเกินไป แต่ในความธรรมดาของมันมันทั้งทนหนังดีนุ่มนะคะนี่คือโดนแบบโดนเบียดบี้อะไรมามากมายนะคะก็ยังแบบทรงยังได้กลับมาพอใส่กระดาษยัดเข้าไปเหมือนเดิมก็กลับที่เดิมเป๊ะเลยนะคะสำหรับพิมเองก็ ทำความสะอาดเขาเป็นครั้งคราวใช้ผ้า ชุบน้ำบิดหมาดเช็ดๆอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ใช้พวกแบบน้ำยาอะไรอย่างเงี้ยที่ซื้อมาจากตอนที่ไปยุโรปครั้งที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้ต้องแบบว่าพิถีพิถันพี่เนาพี่นออะไรกันมากมายนะคะใช้เสร็จก็เนี่ยค่ะใส่กระดาษแล้วก็ใส่กับถุงไปเหมือนเดิมเดี๋ยวก็จะถูกลืมอีก <laughs> เพราะว่าสองใบที่พิมใช้สลับกันเยอะๆก็คือจะเป็นใบนี้กับกุชชี่เพราะเป็นใบที่แบบว่า ใส่ของได้เยอะทั้งคู่ทีนี้ไอ้เจ้ากุชชี่โซโหเนี่ยบางทีมันหนักไงบางวันถ้าเกิดว่าไม่ได้ต้องการแบบเอ้ยสีดำให้มันเข้าสีเข้าชุดอะไรเงี้ยค่ะก็จะหยิบเป็นใบนี้มาใช้แทนนะคะก็เลยเอามาเปิดให้ดูอีกหนึ่งใบนะคะก็เป็นทางเลือกค่ะเป็นใบที่แบบ ใช้ง่ายถือสะดวกไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะแล้วก็ใช้มาไม่รู้เท่าไหร่นะคะเล็บยาวเล็บสั้นโดนไปโดนมาเปิดพลิกคว่ำดูก็ยังไม่เห็นมีรอยเล็บเลยถือว่าหนังเขาดีมากๆค่ะเอาละค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะลาไปก่อนเดี๋ยวยังมีต่อที่อีก2ใบบังเอิญว่าคิดว่าปีนี้จะไม่ได้ซื้อแล้วแต่บังเอิญว่ามันมา เจอช่วงที่แบบว่าพี่สาวพิมพ์ไปยุโรปพอดีแล้วก็ค่าเงินฮวบลงไปพอดีแล้วก็เอ้ยเดือนเกิดพอดี <laughs> นะก็เลยสอยมาเพิ่มอีกนิดนึงเพราะนั้นถ้าเกิดว่าไงก็รอดูติดตามเพิ่มอีก2วิดีโอนะคะสำหรับวิดีโอนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย